สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะครับ ครูบาบอกให้ฟ้าวมาพี่น้อง ให้มาด่วนๆ นะครับท่านผู้ชม นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ครูบาให้ตั้งแต่ต่องวดฝันได้คักนะพี่น้อง 687 นะครับ ครูบาก็ตัดให้นะครับผม 87 68 นะครับผม 87 มา 78 นะครับ งวดก่อนนะครับ มาเลขธูป 58 ตรงๆ นะครับ สองงวดแล้วท่านผู้ชมนะครับ เอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับ จังเข้าไปกราบนมัสการครูบาวัดป่านำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้เพิ่นให้มา เพิ่นให้ฟ้าวมานะ เพิ่นมีแนวจะเว้านำท่านผู้ชมนะครับ ครูบาวัดป่ามีแนวจะเว้านำนะครับ จังไปชมไปฟังนำกันนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เพิ่นก็ถามมาหลายนะครับ ว่าติดต่อบ่าวเฒ่าจังไดน้อนะครับผม แอดไลน์มาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ 063 248 9695 นะครับ ผู้เพิ่นถามมานะครับผม แอดไลน์มาท่านผู้ชม มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปกราบนมัสการครูบาวัดป่าพี่น้องนะครับผม ใกล้บุญกฐินแล้วนะครับ บ่าวเฒ่าก็จองนะครับ จองเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ กฐิน ท่านผู้ชมนะครับผม จังเข้าไปกราบนมัสการครูบานำกันนะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่นะครับ 16 ตุลาคม 2568 นะครับ เข้าสองงวดแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาก็จะมาทำบุญนำท่านผู้ชมนะครับผม แล้วก็บุญกฐินนะครับ บ่าวเฒ่าก็จองไว้ห้ากองพี่น้องนะครับ เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ เข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หาได้โชค <laughs> นำครูบาวัดป่าสองงวดแล้วนะครับ งวด 58 นะ มา 58 ตรงๆ มาเลขธูปนะครับ งวดที่ผ่านมา 87 นะครับ มา 78 นะครับ สามตัว 687 นะครับ ให้ตั้งแต่ต่องวดครูบาเพิ่นฝันพี่น้อง เกือบเข้าสามตัวนะครับเนาะ เอานะครับ ไปชมไปฟังนำกัน กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
วันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2568 พี่น้องนะครับ ครูบาเพิ่นว่าให้ฟ้าวมาเด้อพี่น้อง เพิ่นมีแนวจะเว้านำนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ เอาเบิ่ง มื้อนี้มา เอาท่านผู้ชมมาแล้วก็ทำบุญนำครูบานำท่านผู้ชมนะครับ บุญต่อบุญพี่น้อง ได้โชคก็ทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ ได้บุญบ่าวเฒ่าก็ต่อบุญไปนำพี่น้อง หาได้โชคอีกนะครับ เอาจังฟังว่าครูบาเพิ่นเอิ้นมาหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่งวดที่ผ่านมานะครับ นี่ ให้ต่องวด 687 เลยดิพี่น้อง 385 นี้มาโค้งสุดท้าย ล่างกับล่าง 17 นี่ เข้าตั้งแต่ให้ต่องวดนะครับเนาะ
ได้เป็นตัวได้เลขเรียงกันอยู่เนาะ
นี่นะครับท่านผู้ชม 87 นี่แม่ ป๊าด สามตัวแม่ เกือบ
เลขเนี่ยมันเรียงกัน มันเรียงกัน
ครับ ท่านผู้ชม
เรียงกันเต็มหนึ่ง
เอา มื้อนี้มีหยังน้อครับ
มีอันบอกบ่าวเฒ่ามา ครับ ฝันแล้วล่ะ ฝันได้แล้วต่องวด
ฝันแล้ว
โอ้ อันนี้ก็ได้ต่องวดเด้อ
ครับ ฝันแล้ว
เลขออกปั๊บก็ฝันได้ตัวนี้ล่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็ มื้อคืนนี่ก็ฝัน
ฝันแล้ว อ๋อ ฝันได้ต่องวด เจ้ามีเรื่องหยังที่เรื่องว่าเจ้าคุยกับบ่าวเฒ่า
อันกฐิน
กฐินบ่ครับผม
กฐินสามัคคี 499 กอง กองละ 299
ครับผม มื้อวันที่เท่าไหร่ครับผม
มื้อวันที่ 18
18 ตุลาคม 2568
เพราะว่ามันบ้านน้อย คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้สร้าง
ครับ
ที่อันเจตนาก็คือตีหน้าบ้าน กันสาด ฝนมันสาดเข้าในศาลาใหญ่
อ๋อ ศาลาองค์พระประธาน
แล้วก็เอาหินมาลง หินมาลงประมาณ 30 รถ
เอา มื้อนี้บ่าวเฒ่า
มันเละ
บ่าวเฒ่ามาเอาซอง บ่าวเฒ่าไอ้จองนำครูบาเพิ่นไว้ห้ากอง
เออ บ่าวเฒ่าเพิ่นจะเอา
เอามาเลยครับ อันนี้ครูบาให้ผมจักซองครับนี่ ทั้งหมดนี่
20
20 ซองพี่น้อง
แม่น
นะครับ 20 ซองนะครับ
ซอยกัน สะสมบารมี
นี่ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจองห้ากองนะครับ บุญกฐินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดอยากติดต่อบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมนะครับ แอดไลน์มานะครับ 0632489695 นะครับผม อยากเป็นเจ้าภาพ
อันนี้
เจ้าภาพร่วม
แม่หมู
เจ้าภาพร่วม
ค่ะ
แม่หมูเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพร่วมสี่กอง
แม่หมูเพิ่นเอาสี่กอง
เออเอา
ค่ะ
นี่เด้อ
ครับ ของบ่าวเฒ่าห้ากองพี่น้อง อันนี้ 20 ซองป่ะครับผม
แม่น
ก็จะเหลือ 15
15
15 นะพี่น้อง หรือมีเอฟซีเพิ่นอยากร่วมเป็นเจ้าภาพนำกับสาธุบุญนำท่านผู้ชม
เพราะว่าบ่มีไผเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันเบิด
ร่วมกันหมด
แม่น
กฐินสามัคคี
กฐินสามัคคี
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม นี่พี่น้อง
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
ครับ
กำหนดมันก็มีแค่เดือนเดียว
บ่าวเฒ่าจองไว้นี่พี่น้องห้ากองนะครับผม สร้างสมทบสร้างศาลาการเปรียญ ต่อจะสร้างไอ้ยังก็ครับด้านหน้า
ด้านหน้าน่ะสิตีอันตีไอ้แผ่นศาลาแผ่นศาลา
อ๋อ แต่ว่าศาลาสร้างแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจะตีเพิ่นจะเฮ็ดเพิ่ม
ฝนมันสาด
ฝนมันสาด อ๋อท่านผู้ชม
แล้วก็หิน เอาหินมาถม
เอาหินมาเท
รอบศาลา
รอบศาลา
มันเละ รถออก
ครับ
ค่ะ
กองละไอ้ 299
แม่น คันบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้เฮ็ดได้
แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็จองไว้ห้ากองพี่น้อง จะทำบุญนำไอ้ นำครูบาวัดป่าเพิ่นท่านผู้ชมร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ บ่าวเฒ่าก็เอามา 20 ซอง
ถวายแล้วครูบาก็สร้างเลยเด้
ครับผม
จังมาให้เอา
เอานะครับ ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
โอ้ นึกว่ามีเรื่องด่วนหยังพี่น้อง
เออ ด่วนอันนี้ล่ะ
ครูบาให้มาเอาซองไอ้
ด่วน
ซองกฐิน ซองกฐินท่านผู้ชม
สะสมบารมี
ซองกฐิน ท่านผู้ชมนะครับ
อันฝัน
ฝันว่าอย่างไรครับ
เมื่อคืนนี่ก็ โอ้ย สิอันนั้นสิ มันจักสิฝันบ่ฝัน งวดก่อนก็ต่องวดเลยเด้
ครับ
ค่ะ
มาเป๋โค้งสุดท้าย ครูบามาเป๋ไอ้โค้งสุดท้าย
มาเป๋อันเณรนั่นล่ะ
ครับ มาเป๋วันเณรบอก
เออ มาเป๋
แต่ครูบาเพิ่นก็เน้นแต่ที่แรกนี่ 687 งวดที่แล้ว
มันคมแล้ว เพราะว่าอยู่
แต่งวดก่อนเพิ่นเข้าเลขธูป 58 ตรงๆ เนาะ
อันนี้ปะเขา
ครับผม
ออกพรรษาแล้วก็สิบ่แม่นอยู่ตัว แต่ต่องวดฝันคักได้ตัวงวดนี่มันได้สองตัวนี่
ครับ ครับผม
มันได้สามคู่แต่มันล่าง แต่มีคู่หนึ่งที่คม
งวดนี้บ่ครับผมฝันได้เห็นสามคู่เลย
แม่น สามคู่
เอาพี่น้อง เป็นแนวทาง หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
ฝันไปบิณฑบาต
ครับ
คืองวดก่อนก็ฝันว่าไปปูอาสนะ มาเห็นเลขเรียงกันนะ อัน 68 อัน 7 อันนี้ว่าไปบิณฑบาต
ครับ
ไปบิณฑบาตก็เลย มันมีแม่ชีอยู่สามรูป
ครับ
ย่างมาสวนทางกัน เพิ่นว่านิมนต์เจ้าข้า ว่าซั่น ก็เลยเอาไม้แอปเปิลใส่ให้สามหน่วย
ครับ
สามคนน่ะ เอาไม้แอปเปิลใส่ให้สามหน่วย เขาจะแพ็กเกจเลย เห็นปะ แพ็กเกจมันมีถุงยางห่อนะ
ค่ะ
เขาไปเขียนเลขอยู่หั่นน่ะ 03
ครับ
มันบ่แม่น 30 นี่
ครับ
ราคา 03 บาทว่าซั่น
ครับ
แต่มันบ่แม่น 30 บาท มันเขาเอาศูนย์ขึ้นก่อน แล้วบัดนี้ครูบาก็เลยไป ว่าให้พรแหน่เจ้าข้า ว่าซั่น ก็เลยให้พร ให้พรแล้วก็เลยอันไป บัดนี้ก็ได้ยินเสียงอันแม่ชีน่ะเพิ่นโซเลกัน โอ้ย เฮาได้บุญ ตัวสิซื้อหยังซื้อหยังเขาจะได้ยินแว่วๆ ว่า 66 กับ 59 นี่
ครับ
เขาโซเลกันเด้
ค่ะ
ครับ
อันโซเลกันมันเป็นแว่วๆ แต่บ่คม แต่ได้ยินว่า 66 ผู้หนึ่งว่า 66 ผู้หนึ่งว่า 59 แต่ที่ครูบาเห็นเป็นโตแล้วเขาบ่ได้คุยกันนะ คือเห็น 03
ครับ แต่สามคู่ เน้นคู่ใดล่ะครับผม
ครูบาก็ว่าสิ 03 นี่แหล้ว เพราะว่ามันเห็นเด้
ครูบาเน้น 03 อ๋อ
อันคือจังอัน 687 นั่นก็เห็นเด้
ครับ
เห็นเฮี้ยงเลขมันเรียงกันเลย
เอาท่านผู้ชมนะ เพื่อได้ไปหาหยิบจับ จับจองลอตเตอรี่ได้พี่น้องได้เป็นแนวทางนะ บ่มักก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชม ฟังไว้เบิ่งไว้ซื่อๆ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เออ ครูบาเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องว่าจะออกตัวใดนะครับ 03 66 กับ 59
แม่น
อ่ะ ท่านผู้ชม ครับ
เฮาเฮ็ดบุญแล้วเฮาก็สินะ เขาโซเล เขาใส่บาตรแล้ว เฮาก็ถิ่มหลังให้เลย
ครับ เพิ่นคุยกันเพิ่นว่าจะไปหาตัวนี้
หาลอตเตอรี่เบิ่ง
เออ หาตัวนี้
อันเฮาเฮ็ดบุญแล้วว่าซั่น อันเฮ็ดบุญ เขามาแต่เฮ็ดบุญทั้งผู้ล่ะ เขามาแต่จำศีล
ครับ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเน้นครับ ตัวใดก็ครับครูบา
03
03 ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครูบาวัดป่านะครับผม 16 ตุลาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่านะครับ เบิ่งซื่อๆ นี่แหละพี่น้องนะครับ เบิ่งไว้จะมาบ่นะครับ ครูบาเพิ่นฝันนะครับ ฝันว่าแม่ชีนะครับ เพิ่นเอาผลไม้บ่ครับผม
แม่น แอปเปิ้ลน่ะ
แอปเปิ้ลสามหน่วยนะครับ แต่ว่าเป็นแพ็ค เขาเจ้าเป็นแพ็คมาพี่น้องนะครับ ครูบาว่าเห็นตัวเลขอยู่แพ็คนะ 03 นะครับท่านผู้ชม
03 บ่เห็น บ่แม่น 30
บ่แม่น 30 03 นะครับ
แอปเปิ้ลก็สามหน่วย แม่ออกก็สามคน
ครับ
แม่ชีบ่ได้โกนหัวได้ แม่ชีพราหมณ์
เป็นแม่ชี
ผมยาวเลย
อ๋อ เป็นแม่ชี ท่านผู้ชม ฝันแม่ชีใส่บาตร
แม่น
นะ เป็นผลไม้แอปเปิ้ลนะครับ แล้วก็เพิ่นคุยกันว่าเพิ่นจะไปหาลอตเตอรี่ 66 กับ 59
แม่น
โอ้
เพิ่นมาได้จำศีลเทิงภูพุ้น
ครับ
มาก็เดินทางมา ก็เลยมาพ้อครูบากลางทาง ก็เลยใส่บาตรพอดี
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา นี่ครับ งวดที่ผ่านมา โอ้ โค้งสุดท้าย 17 เสียดายเนาะ
เป็น 77
เป็น 77 พี่น้อง แต่ว่าครูบาก็เน้นชุดที่ให้ต่องวดคือ 687 นะครับ 87 มา 78 โอ้ เสียดาย 6 กลับหัวเป็น 9 นะครับเนาะ
เลขน่ะมันเรียงกันไว้ที่นั่งเรียงกัน
เอานะครับ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับผม มื้อนี้ก็มาพอดีครูบาเพิ่นมีมาเอาซองกฐินพี่น้องนะครับ มาเอาซองกฐินนะครับ บ่าวเฒ่าก็จองเป็นเจ้าภาพร่วมนำเพิ่นห้ากองนะครับ บุญกฐินวันที่ 18 นะครับ 18 ตุลาคม 2568 นะครับผม ถวายวันที่ 19
วันที่ 18 เลย
วันที่ 18 นะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าบ่าวเฒ่าอาจจะบ่ได้มา อาจจะเอาซองมาถวายครูบาเพิ่นก่อนพี่น้องนะครับท่านผู้ชม อันนี้ได้มา 20 ซองท่านผู้ชม 20 ซองนะครับ 20 ซองนะครับ เพื่อ FC อยากเป็นเจ้าภาพร่วมนำเนาะพี่น้องเนาะ เอากราบขอบบุญขอบบุญครูบาวัดป่าท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ
เออ สาธุนำ
ครับ สาธุครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ